ตอนนี้มวยออกอาการกลับไปเริ่มต้นใหม่ไปศึกษาใหม่ว่าจะไปแจกอีก 40,000 ล้านเนี่ย มันได้หรือเปล่า ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ นะฮะในพรบเงินตราก็เขียนไว้พรบเงินการคลังก็เขียนไว้ การเงินการคลังเขียนไว้ชัดเจนนะครับจะแจกได้ต้อง สภาวะวิกฤตเท่านั้นเช่น สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนที่รับชมทุกแพลตฟอร์มของสำนักข่าว vihoknew นะครับวันนี้ประเด็นที่น่าสนใจ ก็คงจะเป็นเรื่องการแจกเงินหมื่นรอบ2ตอนนี้ก็เริ่มมีปัญหานะฮะรัฐบาลของอุ๊งอิ๊งเริ่มออกอาการและเริ่มรู้แล้วนะครับว่าการแจกเงินหมื่นนั้น ผิดกฎหมายและผิดรัฐธรรมนูญ
คะในส่วนของหนึ่งที่ท่านที่บอกว่าติดข้อกฎหมายมันเป็นในส่วนไหน
ขอพิจารณาในข้อกฎหมายในรายละเอียดก่อนให้มันรอบคอบนะคะไม่ได้ติดเรื่องอะไรแต่ว่าเรื่องเนื้อความเขียนทางคลังกำลังดูอยู่ค่ะ
กลุ่มที่เป็นตรุษจีนจะเป็นกลุ่มที่สำหรับคนที่ลงทะเบียนผ่านทางรัฐ แล้วก็ผ่านทาง กระบวนการในการตรวจสอบสิทธิ์อะไรต่างๆเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็น่าจะเป็นคนละกลุ่มกับคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟน ซึ่งก็จะเปิดให้ลงทะเบียนต่อไปนะครับ
ส่วนสมาร์ทโฟนคาดว่าจะได้ประมาณช่วงไหน
เร่งอยู่ที่กระบวนการกำลังเร่งอยู่ต้องเรื่องระบบแล้วก็เรื่องการประสานทางหน่วยงานภาครัฐในการที่จะช่วยกันเรื่องของแบงก์รัฐต่างๆ ที่จะช่วยพี่น้องกลุ่มนี้ลงทะเบียนเพราะต้องเข้าใจกันว่าพี่น้องกลุ่มนี้เป็นพี่น้องกลุ่มที่ มีความเปราะบางสูงนะครับแล้วก็ความไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นหมายว่าการเดินทางการอะไรต่างๆ ก็ลำบากการใช้เรื่องของการลงทะเบียนก็จะทำไม่ค่อยเป็นนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีทางแบงก์อะไรต่างๆที่เข้าไปช่วยที่เป็นแบงก์รัฐนะครับ
ข้อกฎหมายที่บอกว่ายังติดอยู่อะค่ะ ส่วนใหญ่มันจะเป็นเรื่องอะไรอะคะ
ไม่เป็นเรื่องรายละเอียดความครบถ้วนเฉยๆจริงๆมันไม่ใช่เรื่องของกฎหมายเป็นความครบถ้วนการอะไรต่างๆ ซึ่งจะต้อง ดูเอกสารอะไรมันครบๆเฉยๆ
อาทิตย์หน้านี่น่าจะทันไหมคะ
เป็นไปได้อาทิตย์หน้าอาทิตย์นู้นนะฮะก็มีต้องปรับอะไรนิดๆหน่อยๆก็
ก็อย่างที่ได้แถลงข่าวไปนะครับในช่วง ไม่เกินสิ้นมกราคมเนี่ย คาดว่าเร็วกว่าด้วยนะครับเราจะเร่งดำเนินการในกลุ่มผู้สูงอายุนะครับที่ได้ผ่านการลงทะเบียนเรียบร้อยนะครับ หลังจากนั้น ไตรมาส2ก็คือช่วงเดือนเมษาถึงมิถุนายนนะครับก็จะเป็นกลุ่มอื่นๆที่เหลือนะครับก็อดใจรอครับยืนยันอย่างนี้ครับว่าคนที่ลงทะเบียนทั้งหมดแล้วก็ผ่านเกณฑ์นะครับสุดท้ายเนี่ยเงินหมื่นก็ต้องถึงมือครบนะครับเราก็ต้องดำเนินการให้ได้ครับ
ข้อเสนอแนะจำนวน8ข้อดังนี้นะครับ 1. รัฐบาลควรศึกษาวิเคราะห์การดำเนินโครงการตามนโยบายรวมทั้งชี้แจงความชัดเจนอย่างเป็นรูปธรรม ว่าผู้ได้รับผลประโยชน์จากโครงการจะไม่ตกแก่พรรคการเมืองนักการเมือง หรือเป็นการเอื้อประโยชน์แก่บุคคลรายใดรายหนึ่ง หรือกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งโดยเฉพาะผู้ประกอบการรายใหญ่ที่มีศักยภาพมากกว่าผู้ประกอบการรายย่อย ซึ่งเป็นการดำเนินนโยบายที่อาจเข้าข่ายทุจริตเชิงนโยบาย รวมทั้งประชาชนที่เข้าร่วมโครงการ ควรเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติเหมาะสมที่จะได้รับประโยชน์จากการดำเนินโครงการของรัฐบาลอย่างแท้จริง เช่น เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยหรือกลุ่มเปราะบาง พร้อมกับมีขั้นตอนวิธีการที่เป็นรูปธรรมชัดเจน เพื่อให้สามารถกระจายการกระตุ้นเศรษฐกิจได้อย่างทั่วถึงและเป็นธรรม 2. การหาเสียงของพรรคเพื่อไทยในการเลือกตั้งเมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 2566 และเมื่อเพื่อไทยได้จัดตั้งรัฐบาลได้มีการแถลงนโยบายต่อรัฐสภาเมื่อวันที่ 11 กันยายน พ.ศ. 2566 เกี่ยวกับโครงการดังกล่าวนั้น ซึ่งอาจจะมีความแตกต่างกัน สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งควรดำเนินการตรวจสอบว่าขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. 2560 หรือไม่มาประกอบการพิจารณาด้วยมิฉะนั้นอาจจะเป็นบรรทัดฐานสำหรับพรรคการเมืองที่สามารถหาเสียงไว้อย่างไร แต่เมื่อได้รับการเลือกตั้งแล้วไม่จำเป็นต้องปฏิบัติตามที่ได้หาเสียงไว้ 3. การดำเนินนโยบายของรัฐบาลที่มีวัตถุประสงค์เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ควรคำนึงถึงความคุ้มค่าความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ตลอดจนผลกระทบและภาระทางการเงินการคลังในอนาคต ภายใต้หลักธรรมาภิบาล4ด้าน คือความโปร่งใส การถ่วงดุล การรักษาความมั่นคงของระบบการคลังและความคล่องตัว ซึ่งรัฐบาลพึงต้องใช้ความระมัดระวังพิจารณาระหว่างผลดีผลเสียที่จะต้องกู้เงิน จำนวน 500,000 ล้านบาท ในขณะที่ตัวทวีคูณทางการคลังมีเพียง 0.4 การกู้เงินจึงมีการสร้างภาระหนี้แก่รัฐบาลและประชาชนในระยะยาว ซึ่งต้องตั้งงบประมาณในการชำระหนี้จำนวนนี้เป็นระยะเวลา 4-5 ปี กระทบต่อตัวเลขการใช้จ่ายและการลงทุนของภาครัฐ 4. การดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรพิจารณาประเด็นความเสี่ยงด้านกฎหมายอย่างรอบคอบ ประกอบด้วยรัฐธรรมนูญนะครับพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลัง พระราชบัญญัติเงินคงคลัง พระราชบัญญัติเงินตรา ตลอดจนกฎหมายคำวินิจฉัยศาลรัฐธรรมนูญและระเบียบที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การดำเนินโครงการเกิดประสิทธิภาพสูงสุด และเป็นไปตามบทบัญญัติของกฎหมาย 5. คณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ควรมีการประเมินความเสี่ยงในการดำเนินโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างรอบด้าน โดยกำหนดแนวทางหรือมาตรการในการบริหารความเสี่ยง และการป้องกันการทุจริต ตลอดจนมีกระบวนการในการตรวจสอบทั้งก่อน ระหว่าง และหลังจากการดำเนินโครงการ ซึ่งอาจพิจารณานำข้อเสนอแนะของคณะกรรมการปปช.เรื่องการบูรณาการป้องกันการทุจริตของโครงการภาครัฐ ซึ่งคณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบในหลักการเมื่อวันที่ 21 ธันวาคม พ.ศ. 2553 มาประยุกต์ใช้ เพื่อให้โครงการเติมเงินดิจิตอลวอลเล็ตสามารถดำเนินการได้อย่างโปร่งใสตรวจสอบได้และเป็นไปเพื่อประโยชน์ของประชาชนและประเทศชาติอย่างแท้จริง 6. ในการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนมาใช้เกี่ยวกับการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตนั้นคณะรัฐมนตรีและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องควรพิจารณาถึงความจำเป็นและความเหมาะสม ตลอดจนระยะเวลาและงบประมาณที่ต้องใช้ในการพัฒนาระบบเพื่อให้สอดคล้องกับวัตถุประสงค์และระยะเวลาในการดำเนินโครงการ เติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ต ซึ่งเป็นการดำเนินโครงการแจกเงินเพียงครั้งเดียวโดยให้ใช้จ่ายภายใน 6 เดือน 7. ข้อมูลภาวะเศรษฐกิจของหน่วยงานต่างๆที่ได้จากการศึกษาและตัวทวีคูณทางการคลังรวมถึงตัวบ่งชี้ภาวะวิกฤตที่ธนาคารแห่งประเทศไทยได้รวบรวมและประมวลข้อมูลจากงานศึกษาของธนาคารโลกและ IMF มีความเห็นตรงกันว่า ในช่วงเวลาที่ศึกษาอัตราความเจริญเติบโตของประเทศไทยยังไม่ถึงขั้นประสบภาวะวิกฤตเศรษฐกิจเพียงแต่ชะลอตัวเท่านั้นดังนั้นในการกระตุ้นเศรษฐกิจให้เติบโตอย่างมีเสถียรภาพและยั่งยืนรัฐบาลควรพิจารณาและให้ความสำคัญ ต่อโครงสร้างทางเศรษฐกิจเช่นการกระตุ้นการบริโภคภาคเอกชนการกระตุ้นการใช้จ่ายและการลงทุนภาครัฐ และเพิ่มทักษะให้แก่แรงงานเป็นต้น ในกรณีที่รัฐบาลต้องดำเนินนโยบายที่มีวัตถุประสงค์ในการช่วยเหลือประชาชนภายใต้สถานการณ์เศรษฐกิจที่ไม่เข้าขั้นวิกฤต ควรพิจารณากลุ่มประชาชนเป้าหมายที่เปราะบางที่สุดซึ่งต้องการความช่วยเหลืออย่างแท้จริงภายใต้บทบัญญัติของรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทยและพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังอาทิเช่นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจน 8. หากรัฐบาลมีความจำเป็นต้องช่วยเหลือประชาชน รัฐบาลควรช่วยเหลือกลุ่มประชาชนที่มีฐานะยากจนที่เปราะบางที่ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เท่านั้นโดยแจกจากแหล่งเงินงบประมาณปกติมิใช่เงินกู้ตามพระราชบัญญัติเงินกู้และจ่ายในรูปเงินบาทปกติในอัตราที่เหมาะสม เพื่อพยุงการดำรงชีวิตของกลุ่มประชาชนที่ยากจนโดยการกระจายเงินเป็นงวดๆผ่านระบบแอปเป๋าตังที่มีประสิทธิภาพ และมีฐานข้อมูลครบสามารถทำได้รวดเร็วการดำเนินการกรณีหากใช้แหล่งเงินงบประมาณปกติมิใช่จากเงินกู้ตามพระราชบัญญัติเงินกู้จะลดความเสี่ยงต่อการขัดรัฐธรรมนูญขัดพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังพ.ศ. 2561 และขัดพระราชบัญญัติเงินตราพ.ศ. 2501 ประการสำคัญไม่สร้างภาระหนี้สาธารณะในประเทศในระยะยาวครับ ที่จะใช้วิจารณญาณคิดได้ว่าอะไรควรไม่ควรนะครับ ระดับการทำงานในระดับประเทศแล้วเนี่ยนะครับไม่ใช่อย่างต้นแหมผมต้องทำอย่างนี้ก็ต้องทำอย่างนี้นะครับประชาชนถ้ามองว่าที่จะทำอย่างนี้มันสุ่มเสี่ยงนะเพราะผลสุดท้ายกลับมาคือภาคประชาชน ประชาชนอาจจะได้ 10,000 แต่อีกหน่อยอาจจะถูกจัดเก็บภาษีจัดเก็บค่าน้ำค่าไฟถูกจัดเก็บค่านู่นค่านี่เพื่อนำไปชำระหนี้มันอาจจะมากกว่า 10,000 บาทก็ได้ ถ้าอย่างนั้นประชาชนบอกว่าเอ้ย ผมไม่เอาดีกว่าหรือบางคนว่าผมเอาอันนั้นแล้วแต่ ความต้องการ แต่เป็นเรื่องนโยบายของภาครัฐที่จะต้องไปดำเนินการต่อไปครับ
ปรากฏว่าตอนนี้กระทรวงการคลังขอถอนโครงการ แจกเงินหมื่นเฟส2นะครับสำหรับผู้สูงอายุ 60 ปี ไป 4 ล้านคนนะครับแพทองธารสั่งให้ไปดูรายละเอียดนะครับในหัวข้อของกฎหมาย โฆษกรัฐบาลเผยเลขาคณะรัฐมนตรีขอให้ช้าแต่ชัวร์ นะครับคาดกลับเข้าครม.อีกทีสัปดาห์หน้า นะครับเผยเฟสแรกยังโอนเข้าให้กับผู้ถือบัตร สวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการไม่ได้อีก 40,000 คน นะครับสำนักข่าวอิสรารายงานนะครับว่าที่ทำเนียบรัฐบาลเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมที่ผ่านมานะครับ แพทองธารชินวัตร ได้สัมภาษณ์ถึงโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจผ่านผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จากจำนวน 4 ล้านคนวงเงิน 40,000 ล้านบาทโดยแจกภายในเดือนมกราคมปี 2568 ภายหลังคณะกรรมการนโยบายโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ มีมติอนุมัติเมื่อ 19 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2567 ว่าที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรี นะครับเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมยังไม่มีการพิจารณาเรื่องดังกล่าว เนื่องจากต้องตรวจสอบความรอบคอบทางกฎหมายเล็กน้อยกระทรวงการคลังคาดว่ากำลังอยู่ระหว่างการพิจารณา ด้านจิรยุห่วงทรัพย์นะครับโฆษกประจำนายกรัฐมนตรี เพิ่มเติมว่า จากกระทรวงการคลังได้เพิกขอถอนเรื่องนี้ออกไปและยังมีข้อมูลบางอย่างไม่ครบถ้วน คาดว่าสัปดาห์หน้า จะนำเข้าสู่กระบวนการพิจารณาของคณะรัฐมนตรีอีกครั้ง เพื่อให้มีการเห็นชอบ ในประเด็นนี้ นะครับในขณะที่จิรายุนะก็พูดถึงได้มีการตั้งข้อสังเกตในที่ประชุมว่าข้อกฎหมาย ของการคลัง ได้ขอถอนเรื่องนี้ออกไป เพราะยังมีข้อมูลบางอย่างนั้นอ้างว่าไม่ครบถ้วน นะครับคาดว่าสัปดาห์หน้าก็จะนำเข้ามานะครับ เช่นเงื่อนไขที่ใช้ไปแล้วโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะแรกผ่านผู้ถือสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการจำนวน 14.5 ล้านคน ยังมีตรงไหนที่ติดขัดโดยให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปจัดทำรายละเอียดให้มากขึ้น ว่าหากอนุมัติโครงการไปแล้วจะมีผลกระทบอะไรหรือไม่ เช่นระบบข้อมูลการเชื่อมต่อระหว่างกันโดยเฉพาะการเชื่อมต่อกับระบบ จ่ายเงิน หรือพร้อมเพย์จิริยุยังบอกว่าขณะเดียวกันโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจระยะแรก สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและผู้พิการยังไม่สามารถโอนเงินได้ นะครับ 3.5 ถึง 40,000 คนนะครับซึ่งจะหมดเขตการโอนในวันที่ 19 ธันวาคมพุทธศักราช 2567 หุ้นส่วนจำได้ไหมครับเรื่องนี้เนี่ยผมเคยเรียนหุ้นส่วนตลอดว่ามันทำไม่ได้ นะครับที่ผ่านมา คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย เคยออกมาแถลงทั้งหมด8ข้อนะครับ8ข้อที่ทำไม่ได้เลย ทั้งความสุ่มเสี่ยงทั้งผิดรัฐธรรมนูญ ผิดพรบวินัยการเงินการคลังยกเว้นกรณีเร่งด่วนจะแจกก็ต้องแจกเงินคนที่มีความเปราะบางต่ำกว่า ความยากจน ปรากฏว่าไงฮะ รัฐบาลนี้แจก และจะมาแจกรอบ2พอจะแจกรอบ2เพิ่งมารู้ตัวฮะว่าทำไม่ได้ นะครับแล้วย้อนหลังไปล่ะไอ้ที่ทำไปแล้วในช่วงเดือนสิงหาคมประมาณ25สิงหาคมล่ะหมายความว่ายังไงผิดกฎหมายและผิดต่อรัฐธรรมนูญฮะ อันนี้เนี่ย นะฮะสำคัญนะ คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติเนี่ย ได้มีการเตือนอย่างเป็นทางการไปแล้วนะครับ สิ่งที่เขาไม่ได้ทำสิ่งเดียวคือเงินดิจิตอล นะสิ่งที่ไม่ผิดอันนึงเนี่ยมันมี8ข้อไม่ผิดอยู่ข้อนึง ก็คือเรื่องพรบเงินตราไม่ผิดจะไปแจกเงินดิจิตอลนะแจกไม่ได้ต้องไปแก้กฎหมายใหม่นะที่มาแก้เงินแจกเงินดิจิตอลได้นั่นหมายความว่า7ข้อผิดหมด นะครับทำให้อะไรตอนนี้มวยออกอาการกลับไปเริ่มต้นใหม่ไปศึกษาใหม่ว่าจะไปแจกอีก 40,000 ล้านเนี่ย มันได้หรือเปล่า ในรัฐธรรมนูญเขียนไว้ นะฮะในพรบเงินตราก็เขียนไว้พรบเงินการคลังก็เขียนไว้การเงินการคลังเขียนไว้ชัดเจนนะครับจะแจกได้ต้อง สภาวะวิกฤตเท่านั้นเช่นโควิด -19 โควิด -19 น้ำท่วมฉับพลัน น้ำป่าไหลหลากตึกถล่ม อันนั้นแจกได้แต่ถ้าไม่วิกฤตทำไม่ได้เลยตอนนี้รัฐบาลจึงกำลังเข้าสู่สถานการณ์ จุดบอดที่ลำบากมากที่สุด ถ้ามีความผิดจริงขึ้นมาตามที่คณะกรรมการป้องกันและ ปราบปรามการทุจริตแห่งชาติได้เคยชี้ไว้ก่อนหน้านั้น จะต้องรับผิดชอบทั้งอาญาและแพ่ง นะครับและที่ผ่านมาการแจกเนี่ยเป็นการแจกเงินนอกงบประมาณนะครับไปกู้มาอีกนะ รับผิดชอบทั้งแพ่งและอาญา 1.25 แสนล้านบาท คณะรัฐมนตรีสส สวจะต้องรับผิดชอบทั้งหมด ตามกฎหมายด้วย ขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดี ผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม อย่ามาดึงฟ้าให้ลงมาต่ำ อย่ามาย่ำน้ำใจของคนไทย แค่เพียงมึงคิดมึงก็ผิดมากมาย ก็แล้วทำไมมือกฎหมายถึงไม่ทำงาน กอบโกยโกงกินไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ อำนาจบ้าบอพอเสียทีเถิดพอเสียที กฎหมายแก้กันวุ่นวายหนีตายหรือนี่ ระวังให้ดีจะไม่มีแผ่นดินจะอยู่ กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมลือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย รู้บ้างไหมใครเป็นคนทำ ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ไม่คิดสร้าง อย่าดึง ให้ลงมาต่ำ มารวมพลังเราบรรดาศรัทธาแผ่นดิน กำจัดให้สิ้นพวกโกงกินบ้านเมือง ทำเพื่อลูกหลานภายภาคหน้าจะไม่ฝืดเคืองสังคมหรือเรื่องบ้านเมืองเหล่านี้ เป็นประชาธิปไตย กูละเว้ย กูนี่คนไทย มึงรู้บ้างไหม ใครเป็นคนทำก็ใครละเว้ย ใครคนเหยียบย่ำ ใครเป็นคนทำให้เมืองไทยนั้นล่มจม ใครละเว้ย